ภาพหาดูยากแจงปุณณาสาโพสต์ครบรอบ 10 ปีค่ะ เป็นภาพก้มกราบสามีอย่างแจ๊สชวนชื่น หลังเมื่อวานนี้ควงคู่กันไปร้องทุกข์ที่ปอท.ค่ะ หลังโดนมือดีเนี่ยตัดต่อภาพสาวแจงเป็นภาพโป๊อนาจารถือเป็นคู่รักอีกหนึ่งคู่นะคะ ขวัญใจแฟนๆเนี่ยที่ทั้งคู่คบหาและคอย support กันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยที่ยากลำบากมาด้วยกันค่ะสำหรับคู่รักของตลกหนุ่มแจ๊สชวนชื่นและภรรยาสาวสุดสวยอย่างสาวแจงปุณณาสานั่นเองค่ะล่าสุดเนี่ยสาวแจงปุณณาสาได้เผยภาพน่ารักน่ารักด้วยการใส่ชุดไทยและก้มไหว้สามีในวันครบรอบ 10 ปีพร้อมเขียนแคปชั่นสุดซึ้งไว้ว่าขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน 19/12 ครบรอบ 10 ปีบริบูรณ์ #10 ปีซึ่งพอเพื่อนพ้องในวงการและแฟนคลับได้เห็นค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรกันยกใหญ่เพราะนอกจากจะเป็นภาพที่หาดูยากแล้วเนี่ยยังหลงรักในความรักที่แจ๊สและแจงมอบให้กันตลอดมาด้วยและเมื่อวานค่ะก่อนที่สาวแจงเนี่ยจะโพสต์ภาพซึ้งๆแบบนี้เนี่ยสาวแจงและหนุ่มแจ๊สได้ควงคู่กันไปร้องทุกข์ที่ปอท.นั่นเองค่ะหลังโดนมือดีค่ะนำภาพของสาวแจงเนี่ยไปตัดต่อในคลิปวิดีโอลามกอนาจารเพื่อทำให้เกิดการเข้าใจผิดและเสื่อมเสียชื่อเสียงในวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมค่ะสาวแจงและหนุ่มแจ๊สเนี่ยพร้อมกับทนายความเข้าร้องทุกข์ที่ปอท.ศูนย์ราชการนั่นเองค่ะเพื่อเอาผิดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยให้สัมภาษณ์ว่ารูปที่ถูกนำไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ดีเนี่ยสามีบอกให้ทำเป็นมองไม่เห็นไปแจงเองค่ะแจงก็บอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยจนล่าสุดเนี่ยอันที่ตัดต่อมีแฟนคลับส่งมาให้ดูจำนวนมากเลยรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วในเรื่องของคอมเมนต์และเขียนหัวที่รุนแรงมากมีเยอะมากด้วยการใช้ถ้อยคำที่ไม่ดีส่วนแจ๊สค่ะกล่าวเสริมว่าเคสแบบนี้เนี่ยมีมานานแล้วคนอื่นก็โดนนะมันต้องมีเคสตัวอย่างจริงๆไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ตามนั้นตามคดีตามความไปค่ะมีแรงทำก็ต้องมีแรงเคลียร์ต้องนักเลงพอโดยล่าสุดค่ะเคสใน Twitter เนี่ยมีบัญชีเดียวและก็ได้มีการนำภาพสาวแจงในหลายภาพเนี่ยไปตัดต่อให้เป็นภาพโป๊อนาจารนั่นเองซึ่งครั้งนี้ค่ะสาวแจงและหนุ่มแจ๊สแล้วก็พร้อมทนายเนี่ยได้บอกว่าจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเลยค่ะและสาวแจงค่ะก็ยังบอกอีกว่าที่มาดำเนินคดีในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าตนเองเนี่ยเป็นแม่คนแล้วและยังมีลูกสาวอีกเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์และก็จะได้สอนลูกในครั้งต่อไปได้ด้วยค่ะยังไงนะคะทางมาดามเม้าท์เนี่ยต้องขอเป็นกำลังใจให้บ้านของหนุ่มแจ๊สแล้วก็สาวแจงด้วยนะคะขอให้ตามจับมือดีมาได้เร็วๆค่ะ